คือ O Spa จะมี core สามอย่างก่อนที่เราจะผลิตเรื่องของ product development คือหนึ่งแตกต่างหรือเปล่า สอง ดีกว่าหรือเปล่า ข้อสามเราภูมิใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสินค้าถ้าไม่ตอบสามโจทย์เนี้ยถ้าเราผลิตออกมาแล้วเราไม่ภูมิใจอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าให้ลูกเราใช้อ่ะเรารู้สึกว่ากำไรอาจจะดี แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราโกงเขาอ่ะคือเราไม่ทำเราแตกต่างหรือเปล่ากลิ่นนะทำไมต้องเป็นกลิ่นนี้ตลอดเลยอ่ะเพราะมันเป็นกลิ่นที่มาตามกระแสใช่ไหมเอาถ้าเป็นตามกระแสมีกลิ่นเยอะผู้บริโภคเขาก็ไปเลือกได้ที่อื่นใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็จะนำสามอย่างเนี้ยมารวมกับสินค้าที่เวลาลูกค้าขอ request มาถ้าไม่มีสามอย่างนี้ตรงกับเราปุ๊บทำไมจะไม่ผลิตเราผลิตแล้วเราก็ offer ให้กับตลาดลูกค้าอื่นๆด้วยต่างประเทศด้วยรวมถึงลูกค้าในเมืองไทยด้วยเหมือนกัน เราจะมีเป้าหมายในทุกๆวันน่ะแล้วสุขความสำเร็จในทุกๆวันเนี่ยคือเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเราได้ control ชีวิตของเราเองเราได้เลือก เราได้เลือกว่าเราเนี่ยอยากจะขายสินค้ากับใครเราได้เลือกว่าคนนี้คือคนที่เราอยากจะร่วมงานด้วยไหมเราได้มีโอกาสได้ไปทัช ชีวิตของคนและสร้างความเปลี่ยนแปลงของเขาได้มากน้อยแค่ไหนคือเราอยากจะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของทุกๆคน รวมทั้งสินค้าเราด้วยว่าอยากจะเป็นสินค้าที่ดีส่งส่งต่อทุกคนเราถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วในทุกๆวันอยากจะบอกผู้ประกอบการทุกวันเนี่ยคือถ้าคุณเนี่ยนะเชื่อในสิ่งที่คุณทำ ในสินค้าในร้านอาหารในรสชาติที่คุณทำอ่ะแล้วคนเขากินและ happy อ่ะคุณคือ success แล้วกับคนคนหนึ่งคุณคุณสร้างความเปลี่ยนแปลงและความสุขให้เขาได้แล้วในหนึ่งวันเหมือนกันสินค้าโอสปาคือทั้งสบู่หรืออะไรพวกนี้เราต้องการฟังอย่างเดียวว่าคุณถูแล้ว happy ไหม